สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ชาย ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของผมเอง โดยที่เรื่องในตอนนั้น ได้ลามมาถึงคนในครอบครัว แบบที่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งลึกลับเหล่านั้น จะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง จนได้เห็นเข้ากับตาตัวเอง และผลกระทบในครั้งนั้น มันได้ทำให้ผม เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น ย้อนกลับไปในตอนนั้น สมัยตอนที่ผม อายุประมาณ 20 ต้นๆ โดยที่ครอบครัวของผม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คน มีผม มีแม่ แล้วก็มีพี่ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งด้วยความที่พ่อของผมเป็นคนดื่มเหล้าหนัก ทำให้เมื่อตอนเด็กๆ ในขณะที่นอนอยู่ข้างกัน เมื่อตื่นเช้ามาก็พบว่า พ่อของผมไหลตาย ทำให้หลังจากนั้น แม่กับพี่ชาย รวมทั้งผม เลยเหลือกันแค่3 คน ทำให้ตั้งแต่วันนั้น แม้ว่าพี่ชาย จะอายุมากกว่าผมแค่ 4-5 ปี แต่ก็ดูแลผมมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งพี่ชายเป็นคนดี แล้วก็รักผมมาก รวมทั้งตอนที่เติบโตขึ้นมา ตอนที่ไปโรงเรียน ตอนที่เริ่มทำงาน พี่ชายก็จะดูแลผม คอยช่วยเหลือผมอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มีความจริงที่ว่า ตอนที่เกิดมา พี่ชายคลอดออกมาก่อนกำหนด ทำให้ร่างกายไม่แข็งแรง แล้วก็เป็นคนอ่อนแอ เจ็บป่วยบ่อยมาตั้งแต่เด็ก จนต้องหาหมออยู่เป็นประจำ จนเมื่อเวลาผ่านไป ถึงตอนที่พวกเราโตขึ้นมา ก็ปรากฏว่าพี่ชายของผมได้มีแฟนคนหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่พวกเขาคบกัน พี่ชายก็ติดแฟนอย่างหนัก ทำให้ในช่วงนั้น พี่แทบไม่ค่อยกลับบ้าน บางทีก็หายไปเป็นสัปดาห์ เมื่อทุกอย่างเป็นแบบนั้น ทำให้แม่เริ่มทนไม่ไหว แอบเข้าไปค้นห้องของพี่ชาย ทำให้แม่รู้ความจริงว่า พี่ไม่มีเงินเหลือในบัญชีแล้ว เงินหายไปทั้งหมด6หลัก จากที่ทำงานมา 6-7 ปี รวมทั้งรถที่พี่ชายเคยขับ พวกเราก็ไม่เห็นมาเป็นเดือนแล้ว เต้ย เชื่อเรื่องของมนต์ดำไหม หืม เกิดอะไรขึ้น ทำไมแม่พูดอะไรแบบนั้น ของแบบนั้นมันไม่มีจริงหรอก หรือถ้ามีจริง ก็หายไปเป็นสิบสิบปีแล้ว จนอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นั่งกินข้าวอยู่กับแม่ แม่ก็ถามขึ้นมาว่า ผมเชื่อเรื่องของมนต์ดำหรือไม่ ซึ่งผมก็บอกว่าไม่อยากเชื่อ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ แม่ได้พูดขึ้นมาว่า แม่คิดว่าพี่น่าจะโดนของ ซึ่งก็ทำให้ผมตกใจมาก ก่อนที่แม่จะบอกอีกว่า แม่รู้สึกว่ามันแปลก เพราะพี่ไม่เคยเป็นแบบนี้ แล้วพี่ก็ติดผู้หญิงมาก จนไม่เป็นอันทำงาน และก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวแล้ว หลังจากคุยกับแม่วันนั้น แม่ก็ร้องไห้ออกมา เพราะความรักที่มีต่อลูกชาย ผมเลยได้แต่ปลอบใจว่า แฟนของพี่เขาเป็นคนดี เป็นคนทำงานเก่ง นิสัยก็ดี หน้าตาก็ดี พูดจาก็ดี เขาอาจจะเอาเงินไปลงทุน รวมทั้งเป็นแฟนคนแรก คงไม่แปลกอะไรมาก ที่พี่จะหลงมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่แม่บอกครับ แม่บอกว่าอะไรทราบไหมครับ แม่บอกกับผมว่า ผมไม่รู้อะไร เบื้องหน้าของผู้หญิงคนนั้น เขาอาจจะเป็นคนดูดี แต่เวลาอยู่กับแม่สองคน เขาพูดกับแม่ไม่ดีเลย อีกทั้งยังมีสายตาแปลกๆ ชอบกระซิบข้างหูพี่ชาย เหมือนกับบอกอะไรบางอย่าง ให้ทำตามแบบที่เขาต้องการ แต่ถึงตอนนั้น ผมยังไม่คิดอะไรมากครับ คิดว่าแม่เป็นห่วงพี่มาก ก็เลยคิดอะไรแปลกๆแบบนั้น แต่หลังจากที่เวลาผ่านไป เหมือนกับแม่เสียใจมาก แล้วก็ล้มป่วย ซึ่งพี่ชายก็รับรู้ว่า แม่กับแฟนไม่ลงรอยกัน แล้วแม่ก็ไม่ชอบแฟนมากๆ ด้วยความเป็นคนรักครอบครัว พี่ชายก็เลยหักดิบ แล้วก็ขอเลิก เพื่อกลับมาอยู่ที่บ้านกับแม่ สิ่งที่พี่ชายทำตอนนั้นทำให้ผมตกใจมากเหมือนกัน ที่พี่ชายทิ้งแฟนมา ทิ้งอนาคตของตัวเอง แล้วก็กลับมาอยู่บ้านด้วยกันเหมือนเดิม แต่ตอนที่พี่ชายกลับมานั้น พี่ไม่ออกจากห้องเลยครับ เหมือนกับว่าทุกข์ทรมาน แล้วก็เสียใจอย่างหนักทำให้หลังจากนั้น หลังจากที่กลับมาอยู่บ้านสักพักหนึ่ง พี่ชายก็เปลี่ยนไปเลย คือจากคนที่หน้าตาดี กลายเป็นคนที่มีสภาพแย่มาก ผอมจนแทบหนังติดกระดูก เพราะไม่ยอมกินข้าวกินปลา ผิวหนังเริ่มเป็นสีดำ ทำให้เมื่อผมเห็นภาพเหล่านั้น ก็รู้สึกสงสาร แล้วก็เป็นห่วงขึ้นมาจับใจ พี่ตี้ พี่อยากไปไหม เดี๋ยวผมพาไป บอกแม่ว่าพาพี่ไปกินข้าว แม่ไม่รู้หรอก เดี๋ยวผมช่วยโกหก เออ ขอบใจมากนะ พี่อยากไปแหละ แต่พี่ไปไม่ได้ เพราะมันจะเอาพี่ถึงตาย หลังจากที่คุยกับพี่วันนั้น ผมงงเลยครับ ว่าพี่พูดอะไรออกมา ใครจะเอาพี่ถึงตาย หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า พี่เป็นห่วงแม่ หรือแม่พูดอะไรมาทำให้พี่รู้สึกออกมาแบบนั้น จนหลังจากเวลาผ่านไป ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่อาการของพี่ไม่ค่อยดี คือผมเห็นว่าพี่แย่แล้ว ไม่กินอะไรเลย เป็นเวลา 2-3 วันเต็มๆ เอาแต่นอนติดเตียง มีน้ำตาไหลออกมา แล้วก็ไม่พูดจากับใครทั้งนั้น ตอนนั้นผมเลยไปถามแม่ ว่าจะเอายังไงดี ควรพาพี่ไปหาหมอหรือไม่ หรือแม่ไปพูดอะไรกับพี่ไว้ ทำให้พี่มีสภาพแบบนั้น แล้วไม่ยอมกลับไปหาแฟน แต่หลังจากที่ผมพูดจบครับ แม่ก็กลับบอกกับผมว่า แม่ติดต่อวัดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวแม่จะไปบวชชี แม่จะไปหาพระ หาวิธีแก้ของ แล้วแม่จะทำบุญให้เอง ผมงงเลยครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของผม ถึงทำให้มีแต่เรื่องงมงาย ผมไม่รู้จะทำยังไง เลยจะปล่อยให้แม่ไปบวช แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่แม่ไปบวชได้2 วัน มันก็ได้มีเหตุการณ์ ที่ทำให้ผม เสียใจที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่ง ข่าวที่ผมทราบในวันนั้น คือทางวัดโทรมาบอกว่า แม่ของผมเสียชีวิตแล้ว คือหลังจากที่นอนหลับไป เหมือนกับแม่จะตรอมใจ ความดันขึ้นสูง จนเส้นเลือดในสมองแตก มีเลือดออกจากจมูกและปาก ก่อนจะเสียชีวิตในช่วงเช้ามืด ในวัดที่แม่ไปบวชตอนนั้น ตอนนั้นผมช็อกมาก เสียใจอย่างหนัก พี่ก็อาการไม่ดี แม่ก็มาเสียชีวิตกระทันหัน แต่ผมก็พยายามตั้งสติ แล้วก็คิดว่า ยังไงก็ต้องพยายาม เอาชีวิตพี่ให้รอดไว้ก่อน เพราะเราเหลือกันแค่2 คน จนกระทั่งหลังจากงานศพของแม่ ผมเลยบอกกับพี่ชายว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปหาแฟนเอง ไปพี่ เดี๋ยวเต้ยพาพี่ไปเอง พี่ไม่ต้องห่วงอะไรเลย เดี๋ยวผมตายแทนพี่เอง พี่ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น หลังจากที่ผมพูดในวันนั้น ผมไม่รู้เลยครับ ว่าต้องตายแทนด้วยสาเหตุอะไร แต่ผมพูดมาจากใจเลยว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม ผมจะยอมทำให้พี่ได้ทั้งหมด ในวันนั้น ผมพาพี่ไปเลยครับ โดยที่ผมขับรถไปเอง และเมื่อไปถึง พี่ก็ดีใจมาก จนกระทั่งเข้าไปถึงในบ้าน พวกเราก็นั่งลงที่โต๊ะรับแขก ก่อนที่แฟนพี่จะเอาน้ำมาให้กิน และในตอนนั้นเองครับ ผมก็เห็นว่า พี่ชายเดินตามแฟนเข้าไปด้านใน โดยที่ปล่อยให้ผม นั่งรออยู่ข้างนอกคนเดียว แต่ในขณะที่ผมนั่งรอตอนนั้น ผมกลับมีความคิดแปลกๆ แล้วก็นึกถึงคำพูดของแม่ขึ้นมา ว่าพี่น่าจะโดนของ จากการกินอะไรบางอย่าง ของผู้หญิงคนนั้น ผมเลยจัดการเลยครับ โดยที่ทำแบบไม่คิดอะไร เอาแค่ความสบายใจล้วนๆ คือสลับแก้วน้ำของผมกับพี่ ก่อนจะยกขึ้นมาดื่มกิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ในขณะที่ดื่มน้ำและกลืนลงไปด้วยความกระหาย ผมก็กลับพบว่า น้ำจากแก้วน้ำของพี่ ที่ผมสลับเอามาดื่ม มันเป็นน้ำที่มีความคาว มีกลิ่นเหม็นแปลกๆและทันทีที่ผมยกขึ้นส่องดู ผมก็เห็นชัดเลยว่า มันเป็นน้ำแปลกๆไม่ใช่น้ำธรรมดาอย่างแน่นอนเป็นน้ำสีชมพูอ่อน เหมือนกับผสมน้ำยาอุทัย ส่วนอีกแก้วหนึ่งนั้น ที่เคยเป็นแก้วของผม เมื่อผมส่องดู มันก็เป็นน้ำปกติ มีสีใสเหมือนกับน้ำธรรมดาทั่วไป ไม่ได้มีรสชาติแปลกหรือไม่กลิ่นคาวอะไรทั้งนั้น ถึงตอนนั้น ผมแอบอึ้งเหมือนกันนะครับที่มันอาจจะเป็นเรื่องจริง ว่าพี่ของผมโดนของแต่เมื่อรู้แบบนั้น ผมตั้งจิตอธิษฐานเลยครับว่า ถ้าหากว่ามีจริง ผมขอให้พี่หาย ขอให้พี่กลับมาเป็นปกติ แล้วผมจะยอมตายแทน จะรับเอาทุกอย่างไว้เอง ก่อนจะหยิบเอาน้ำแก้วนั้น ที่เป็นน้ำสีชมพู ขึ้นมาดื่มจนหมดในทันที สิ่งที่ผมทำ คือทำเพื่อความสบายใจล้วนๆแม้จะยังไม่ค่อยเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่มีจริงแต่หลังจากวันนั้น เมื่อผมกับพี่กลับมา ผมก็พบว่า เหมือนอาการของพี่จะดีขึ้นหน้าตาดูเริ่มมีความสุขแล้วก็เริ่มกินข้าวได้ตามปกติ ทำให้หลังจากวันนั้น เมื่อเริ่มเห็นอาการพี่ดีขึ้น ด้วยความเป็นห่วง ผมเลยถามกับพี่ทุกวันว่า อยากจะไปหาแฟนหรือไม่ จะให้ผมพาไปหาหรือเปล่า แต่สิ่งที่พี่บอกครับ คือพี่บอกกับผมว่า พี่ไม่อยากไปแล้ว พี่ไม่อยากกลับไป พี่จะทนให้ไหว ไม่ให้ผมต้องลำบาก เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมรู้สึกดีใจ แล้วก็สบายใจมากจริงๆหลังจากวันนั้น ผมได้ขับรถไปที่บ้านแฟนของพี่ ไปแอบจอดดูอยู่หน้าบ้าน ไปดูว่าเขาทำอะไร เขาเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะกลับมา แล้วก็เล่าให้พี่ฟังแทบทุกวัน จนกลับกลายเป็นว่า ตั้งแต่วันนั้น ผมทำแบบนั้นแทบทุกวัน คือในตอนเช้า ตอนพักเที่ยง หรือว่าตอนเย็นหลังเลิกงาน ผมก็มักจะแวะไปที่บ้านแฟนของพี่ เพื่อไปดูให้เห็นหน้าสักครั้ง ก่อนที่จะขับรถกลับมา แล้วก็มาเล่าให้พี่ฟัง เต้ย เต้ยจะไปทำไม ไม่ต้องไปแล้ว พี่บอกว่าไม่อยากรู้แล้ว เอาเวลาไปใช้ชีวิตเถอะ แต่ในวันหนึ่งนั้น หลังจากที่ผมไปหาแฟนของพี่ แล้วก็กลับมาเล่าให้ฟัง แต่ก็กลับกลายเป็นว่าพี่ชายพูดขึ้นมาจริงจัง ว่าเขาไม่อยากรู้แล้ว ไม่อยากให้ผมไปซุ่มดู แล้วก็สั่งไม่ให้ไปอีกแต่ในจุดนั้นเองครับ หลังจากที่พี่พูดแบบนั้น ผมงงเลยครับ ที่ผมกลับรู้สึกเจ็บรู้สึกทรมาน รู้สึกเหมือนจะขาดใจ ที่จะไม่ได้ไปเจอแฟนพี่ ไม่ได้ไปเห็นหน้า แล้วก็จะไม่ได้ไปดูอีกแล้ว ความรู้สึกตอนนั้น ผมรู้สึกทรมานมากๆอยากไปเจอจนแทบจะขาดใจ จนกลับมานั่งคิด พยายามย้อนหาสาเหตุ จนคิดกับตัวเองว่า น่าจะเป็นความผูกพัน ที่ไปแอบดูทุกวัน เลยไปหลงเสน่ห์ความสวยจนทำให้ผมเผลอใจ แล้วก็รู้สึกชอบเขาขึ้นมา หลังจากเวลาผ่านไป ที่ผมพยายามควบคุมตัวเองแต่แล้วก็พบว่า กลายเป็นว่าผมเริ่มผอม เริ่มมีอาการป่วย กินข้าวแทบไม่ได้ รู้สึกปวดแสบปวดร้อนไปหมดอยากแต่จะเห็นหน้า อยากจะไปกินข้าวที่บ้านแฟนของพี่ โดยที่ผมไม่รู้จริงๆว่า อาการแบบนั้น มันเกิดขึ้นได้อย่างไร จนเมื่อเริ่มทนไม่ไหว ผมเลยขับรถไปหน้าบ้านแฟนของพี่ แล้วก็ไปจอดแอบดูอยู่แบบนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ ผมกลับถูกจับได้ โดยที่แฟนของพี่เดินออกมา แล้วก็บอกให้ผม เข้าไปคุยในบ้านของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมไม่รู้ตัวเลยครับจนเมื่อมารู้ตัวอีกที ผมก็พบว่า ผมเดินเข้าไปในบ้านของเขาแล้ว และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้นเองครับ ผมก็กลับได้เห็นว่า ผู้หญิงคนนั้นเดินไปนั่งลงที่โซฟา ก่อนจะถลกกระโปรง แล้วก็เปิดเครื่องเพศให้ผมดู หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ผู้หญิงคนนั้น จะทำอะไรน่าเกลียดแบบนี้ ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ผมมีสติพอที่ว่า ผมจะกัดฟันเดินออกจากบ้านมา แล้วก็รีบขับรถกลับทันที เมื่อมาถึงบ้านตอนนั้น ผมรู้สึกสงสารพี่เอามากๆรวมทั้งไม่เข้าใจ ว่าตัวเองทำอะไร ซึ่งในวันนั้น ผมได้เห็นว่าพี่อาบน้ำกินข้าว แล้วก็เข้าไปนอนตั้งแต่เย็น ในคืนวันนั้น ผมนอนไม่หลับเลยครับเลยนั่งดูทีวีจนถึงเช้า จนถึงเวลาประมาณ6 โมง ผมเลยเปลี่ยนชุดออกกำลังกาย แล้วก็วิ่งไปตลาดเพื่อพยายามทำให้ตัวเองมีสติ แล้วก็ซื้อของเพื่อกลับมาทำกับข้าวกิน ในสายวันนั้น ช่วงเวลาประมาณ10 โมง ที่ผมทำกับข้าวเสร็จแล้วผมก็พบว่าพี่ชายที่เข้านอนตั้งแต่เย็น น่าจะเป็นเวลามากกว่า16 ชั่วโมง ก็กลับยังไม่ตื่นขึ้นมา ผมไปเคาะห้องของพี่ชายครับ แต่ทว่า ผมเคาะอยู่นานสองนาน แต่พี่ชายก็กลับไม่เปิด ผมเลยรีบไปหากุญแจ แล้วก็ไขประตูห้องเข้าไป และสิ่งที่ผมเห็นในวันนั้น ผมได้พบว่าพี่ชาย ไม่มีลมหายใจอีกแล้ว พี่นอนหลับแล้วเสียไปเลย แบบที่ไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีก ผมช็อกมากเลยครับ รู้สึกใจสลายแบบสุดๆ ปลุกเท่าไหร่พี่ก็ไม่ตื่น จนต้องยอมรับความจริงว่า พี่ชายของผมไปแล้ว โดยที่ผม เหลืออยู่แค่ตัวคนเดียว ตอนนั้นผมทุกข์ทรมานมาก อะไรที่ไม่เคยเชื่อ ผมก็ต้องเชื่อแล้ว จนไปปรึกษาพี่ที่รู้จักกัน เขาก็เลยแนะนำให้ไปรู้จักร่างทรงคนหนึ่ง และเมื่อไปถึง ร่างทรงก็เงียบเลยครับ ก่อนที่จะบอกว่า ไม่ว่าอย่างไร มึงก็สบายใจได้ มึงไม่ตายหรอก ไม่เหมือนแม่กับพี่ของมึง ผมอึ้งเลยครับ ไม่รู้ว่าเขารู้ได้อย่างไร ยังไม่ทันเล่าอะไรให้เขาฟัง จนกระทั่งหลังจากนั้น เขาเลยช่วยทำพิธี ให้ผมกินอะไรบางอย่าง ให้นั่งอยู่ในสายสิญจน์ แบบที่ไม่เคยคิดเลยว่า ในชีวิตครั้งหนึ่ง ผมจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ หลังจากนั้น ผมอ้วกออกมาจนแทบขาดใจ อ้วกจนเหมือนไส้จะหลุด แต่ทว่ามีแต่น้ำออกมา ไม่ได้มีเส้นผม ไม่ได้มีตะปู แบบที่เคยเห็นในหนัง มีแต่น้ำล้วนๆ จนผมรู้สึกได้ว่า หลังจากที่อ้วกครั้งสุดท้าย ผมก็สลบในทันที จนเมื่อฟื้นขึ้นมา ร่างทรงเขาบอกว่า ผมโดนของ จากการกินแทนคนอื่น ทำให้ผมนึกย้อนไปเลยว่า น่าจะเป็นน้ำแก้วนั้น ที่มีสีชมพู แล้วก็มีกลิ่นเหม็นคาว ผมเลยถามกับร่างทรงว่า ของแบบนั้นมีจริงๆหรือ แล้วถ้าหากมีจริง ผมขอตายแทนพี่ไปแล้ว แต่ทำไมผมยังไม่ตาย แล้วพี่ยังต้องตายอยู่ดี และความจริงหลังจากนั้น หลังจากที่ผมได้ยิน มันเป็นสิ่งที่ทำใจยาก แล้วก็ทรมานที่จะรับฟังจริงๆ ซึ่งสิ่งที่ร่างทรงบอกก็คือว่า เอ็งรู้อะไรไหม มีคนขอตายแทนพี่เองอีกคน แล้วคนนั้นก็คือแม่ของเอง ซึ่งทุกอย่างกำลังจะสำเร็จ แต่กลับกลายเป็นว่า เองไปรับของแทนมา ทำให้แม่ของเอง ไม่ได้ตายแทนพี่ชาย แต่ต้องมาตายแทนเอง ใช่แล้วครับ สิ่งที่ร่างทรงบอกก็คือ แม่ต้องมาตายแทนผม เพราะผมดันไปรับของมา เลยทำให้แม่ต้องตายแทน จากที่จะตายแทนพี่ แล้วหลังจากที่แม่ตายไป พี่ชายก็เลยต้องตายอยู่ดี จากสิ่งที่ได้ฟังทั้งหมดนั้น ทำให้ผมช็อก จนแทบไม่อยากอยู่ต่อไป ก่อนจะถามหาทางแก้แค้น แต่ร่างทรงก็บอกว่า คนนี้ของเขาแรง อาจารย์เขาดี คนทั่วไปสู้ไม่ไหวหรอก อยากให้ผมปล่อยวาง ใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุข ให้สมกับที่แม่ตายแทน จนมาถึงปัจจุบัน ผมเหมือนตกนรกทั้งเป็น ยังคิดถึงแม่กับพี่ชายมาก รวมทั้งยังมีอาการคิดถึงผู้หญิงคนนั้น แม้จะไม่ตลอด แต่ก็ไม่เคยลืม แล้วก็คิดว่าคงต้องทนไปตลอดชีวิต